สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมภายในค่ะ ว่าผู้บริหารควรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ ที่เราเห็นเห็นข่าวกันอยู่เนี่ยนะคะซึ่งจะมีเรื่องของการทุจริตบ้างนะคะ การยักยอกเงินบ้าง การโกงเงินกันบ้างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจเล็กๆ ที่เป็น เอช เอ็ม อี เป็นสามีภรรยาทำธุรกิจร่วมกัน พี่น้องทำงานร่วมกันเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็เกิดจากการไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ เช่นเราไว้ใจพี่น้องเรา ไว้ใจญาติเรา ไว้ใจคนสนิท แม้กระทั่งเลขาหน้าห้อง หรือว่าพนักงานที่ทำงานกันมานานๆนะคะ เราก็ไว้ใจเขา พวกเราที่เป็นนักธุรกิจนะคะ ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ เราควรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เก่งยกตัวอย่างว่าเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นหนึ่งนะคะ มีการโอนเงินไปให้บุคคลที่ไม่มีตัวตนจริงนะคะ เช่นการสร้างพนักงานปลอมขึ้นมา อันนี้ก็ทำกันบ่อยๆนะคะสอง หรือว่าโอนเงินไปบัญชีที่เป็นชื่อของคนสนิทนะคะ หรือว่ามีการตั้งค่าใช้จ่ายปลอมขึ้นมา เช่น เอาเอกสารนะคะ มาบันทึกค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจการแล้วโอนเงินออกไปนะคะ อันนี้ก็ทำกันบ่อยนะคะ หรืออีกอันนึงก็คือเช่น เอาเอกสารมาเบิกค่าใช้จ่ายซ้ำนะคะ ซึ่งบางทีผู้บริหารที่โอนเงิน หรือว่าสั่งอนุมัติการโอนเงินนะคะก็ไม่ได้ดูเอกสารประกอบอย่างละเอียดนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการบันทึกซ้ำเบิกซ้ำซ้อนนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะ หรือแม้กระทั่งการให้ password การโอนเงินกันเนี่ยค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะคะ บางทีสามีภรรยาอยู่กันมานานๆก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันก็ให้รหัส password ในการโอนเงิน ซึ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ด้วยความไว้ใจนะคะ ในเรื่องของการควบคุมภายในนะคะ พี่เก่งก็อยากจะแชร์พวกเราอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเป็นธุรกิจไซส์ เอช เอ็ม อี หรือว่าสตาร์ทอัพที่เราเพิ่งเริ่มต้นกันใหม่ๆนะคะเรื่องการควบคุมภายในก็จะไม่ค่อยมีเนื่องจากว่าเจ้าของเป็นคนทำเองทุกอย่างในเรื่องของตั้งแต่การสั่งจ่ายการอนุมัติจ่ายการซื้อของทุกอย่างค่ะ เจ้าของทำเองกันหมด หรือทำให้เรื่องของการควบคุมภายในไม่มีเลยนะคะ เวลาบันทึกบัญชีนักบัญชีก็ได้รับเอกสารเอาไปบันทึกบัญชีอย่างที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่เป็นธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าที่เป็นมหาชนนะคะ หรือว่าธุรกิจที่มีไซส์รายได้สูงๆนะคะ เขาก็จะมี budget ในการที่จะวางระบบการควบคุมภายในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ อี อาร์ พี นะคะ มีเรื่องของ Authorize มีการ approve เป็นขั้นเป็นตอน หรือว่ามีการอนุมัติ มีการตรวจสอบที่ค่อนข้างจะละเอียด แล้วก็มีคนเช็คข้อมูลทุกอย่างนะคะ หรือแม้กระทั่งธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ ให้วางระบบดียังไงนะคะ มันก็มีช่องโหว่ที่จะเกิดการทุจริตได้ ดังนั้นค่ะ ในเรื่องนี้เราต้องมีการควบคุมภายในนะคะ ค่ะ หลักการง่ายๆของการควบคุมภายในของธุรกิจเล็กๆนะคะ อันดับแรกนะคะ หนึ่ง ทั้งเรื่องของ password ในการโอนเงินนะคะ ก็ควรจะเป็นความลับนะคะ ไม่ควรที่จะให้ password ใครไปโอนเงินแทนเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะสนิทกันหรือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ถ้าให้กันแล้วก็ต้องตกลงกันนะคะ ว่าแต่ละ transaction ที่โอนไปโอนไปเรื่องอะไรนะคะ ต้องพูดคุยกัน เพราะเวลาเกิดเรื่องขึ้นมานะคะ มันก็พิสูจน์อะไรไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะเรื่องของการโอนค่าใช้จ่ายต่างๆที่โอนไปจ่ายซัพพลายเออร์ต้องมีหลักฐาน เช่นต้องมีใบเสนอราคา มีใบแจ้งหนี้ เราก็ต้องตามใบเสร็จรับเงินมาแนบประกอบด้วยนะคะ ถ้าเราไม่มีเรื่องหลักฐานการซื้อการวางบิลต่างๆนะคะ อาจจะทำให้มีช่องโหว่ในการที่จะทุจริตเกิดออกไปได้นะคะ อันที่สามค่ะคือเรื่องของการต้องมีการสุ่มตรวจเช็คเลขที่บัญชีปลายทางนะคะ ส่วนใหญ่ที่ทำกันเนี่ยก็คือมีการปลอมนะคะ เช่นสร้างแรงงานปลอม สร้างเจ้าหนี้ปลอม แล้วก็โอนเงินไปบัญชีอื่น อันนี้เราอาจจะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าเราเองเนี่ยจะต้องมีการสุ่มเช็คเลขที่ปลายทางนี่ว่าเป็นใครนะคะ มีตัวตนจริงหรือเปล่านะคะอาจจะต้องทำบ่อยๆ แล้วก็ทำให้เป็นระบบด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเรื่องทะเบียนเงินเดือน อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำกันบ่อยๆนะคะ ก็คือมีการเอาเงินเดือนผีนะคะ พนักงานผีเข้ามาแทรกในทะเบียนเงินเดือน แล้วเวลาทางผู้บริหารโอนเงินนะคะ เราก็โอนเงินด้วยยอดรวมนะคะ ไม่รู้ว่าไส้ในเป็นใครบ้าง แล้วก็แต่ละคนนะคะ ยอดตัวเลขตรงกันหรือเปล่า หรือไปกระทั่งว่าเลขที่บัญชีปลายทางเป็นพนักงานเราหรือเปล่าพวกนี้นะคะ เราก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีเราเป็นผู้บริหารเราก็ไม่ได้ไปตรวจ detail นะคะ อันนี้ค่ะเราอาจจะต้องให้ทางเจ้าที่บัญชีเราที่เราไว้ใจนะคะ หรือว่าตัวเราเองอาจจะต้องสุ่มเช็คบ้างนะคะ ว่าตัวเลขมีความผิดปกติหรือเปล่า สูงมากน้อยกว่าเดือนที่แล้วไหมนะคะ หรือว่าเลขที่บัญชีปลายทางนะคะเป็นชื่อของพนักงานคนนั้นหรือเปล่านะคะ เราอาจจะต้องมีการสุ่มตรวจเช็คเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่างเช่นพวกลูกหนี้การค้านะคะ อาจจะต้องดูค่ะว่าลูกหนี้การค้ารายไหนที่มียอดค้างสูงๆนะคะซึ่งพวกนี้ค่ะอาจจะเกิดจากเซลล์หรือพนักงานบัญชีหรือพนักงานการเงินนะคะ เวลาเซลล์ไปเก็บเงินนะคะ เก็บเงินสดหรือว่าโอนเงินนะคะ อาจจะโอนเงินไปเข้าบัญชีส่วนตัวหรือเข้าไปเข้าบัญชีปลายทางที่ไม่ใช่ของบริษัทนะคะ แล้วพวกนี้ค่ะเขาเรียกว่าการ wrapping นะคะ เราจะต้องมีการเช็คค่ะว่าลูกหนี้การค้าเราเนี่ยที่ซื้อขายกันมียอดค้างที่เป็นอินวอยซ์นานๆค้างในบัญชีหรือเปล่า เพราะปกติลูกหนี้ก็ต้องหมุนอยู่ในช่วง credit term ที่เราให้กับลูกค้าเรานะคะ ถ้าลูกหนี้รายไหนค้างกันนานๆแสดงว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติอาจจะต้องดูข้อมูลพวกนี้บ่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับฝั่งเจ้าหนี้การค้าก็เหมือนกันค่ะ เจ้าหนี้บางคนนะคะเรามีการซื้อขายกันเราก็จ่ายให้เขาสม่ำเสมอนะคะ แต่บางทีมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือพนักงานบัญชีเราเนี่ยค่ะแทนที่จะโอนเงินให้เจ้าหนี้ก็ไปโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวตัวเองบ้าง โอนเงินไปเข้าบัญชีคนอื่นบ้างนะคะ ก็มีการโอนเงินออกไปโดยที่ทางเราก็ไม่รู้เจ้าหนี้การค้าที่เหลือในบัญชีนะคะเราต้องมีการสุ่มตรวจบ้างว่าเป็นเจ้าหนี้การค้าที่เป็นการค้างยอดนานๆหรือเปล่านะคะถ้าค้างยอดนานๆก็แปลว่ามีอะไรที่มันผิดปกติไปแล้วนะคะ ก็ต้องมีการสุ่มตรวจบ้างนะคะ ค่ะ อีกอันนึงที่เราสามารถทำได้คือเรื่องของการส่ง confirm ลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะ กรณีที่เป็นผู้สอบบัญชีเนี่ยเขาจะตรวจสอบโดยการที่ส่ง confirm ลูกหนี้เจ้าหนี้ตอนช่วงปลายปีนะคะ แต่เราเองเป็นกิจการเราสามารถที่จะส่ง confirm ลูกหนี้เจ้าหนี้ด้วยตัวเองได้ค่ะ อาจจะสุ่มตรวจนะคะ สุ่มส่งเช่น สาม เดือนส่งครั้ง หมุนกันไปนะคะ เพื่อให้ดูว่าลูกหนี้การค้าของเราเจ้าหนี้การค้าของเรานะคะมียอดที่ยันกันแล้วถูกต้องตรงกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นการเช็คโดยที่มีหลักฐานจากบุคคลภายนอกมากระทบตัวเลขกันนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่ายอดคงเหลือถูกต้องตรงกันนะคะ อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดที่รั่วไหลง่ายคือเรื่องสต็อกสินค้าคงเหลือ บางทีเราเห็นนะคะว่าเดี๋ยวมีการขออนุมัติตัดสต็อกขาดเกินนะคะ หรือมีการให้เราเซ็นอนุมัติเรื่องของยิวการสูญเสียที่สูงกว่าผิดปกติ พวกนี้เราต้องเช็คเรื่อยๆ เพราะสินค้าคงเหลือก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดบอดของกิจการ เราต้องนึกเสมอนะคะว่าสินค้าคงเหลือเป็นเงินของเราที่เราอยู่ในคลังสินค้านะคะ การที่เราทำยังไงให้สินค้าเราอยู่ครบถ้วนมีตัวตนจริงเราก็สามารถหมุนเป็นเงินได้นะคะนี่เป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจเช่นเดียวกัน ต้องมีการสุ่มตรวจนับสินค้าบ่อยๆ อาจจะสุ่มหมุนตรวจไปเรื่อยๆนะคะแล้วที่สำคัญคือต้องมีการ cross check กับเรื่องของเปอร์เซ็นต์สูญเสีย หรือว่าเปอร์เซ็นต์ error ในกระบวนการผลิตด้วย หรือว่าเปอร์เซ็นต์ loss สินค้าหมดอายุอะไรพวกนี้ค่ะ ต้องมีการเช็คบ่อยๆนะคะเพราะพนักงานเองเนี่ยถ้าเกิดเขาทำกระบวนการกันเนี่ยเวลาเขาโกงกันเราไม่รู้เลยนะคะ เพราะตัวเลขมันจะเนียนมาก ต้องมีการค่อยๆกระทบบัญชีแล้วก็สุ่มตรวจนับจากเป็นระบบค่ะ ต่อไปที่จะต้องมีก็คือเรื่องของการติดกล้องวงจรปิดนะคะ อย่างน้อยก็เป็นระบบที่ทำให้พนักงานหรือว่าคนที่ทำงานในคลังสินค้าในออฟฟิศหรือว่าในจุดต่างๆนะคะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ว่ามีการตรวจจับแล้วก็มีการส่องพฤติกรรมการทำงานทำให้พนักงานก็มีความที่จะไม่ทำอะไรที่มันผิดปกติมากเกินไปนะคะ อย่างน้อยก็เป็นการปรามนะคะ หรือบางทีเราเกิดเหตุการณ์แล้วได้มีการเอากล้องวงจรปิดมาดูนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะที่เป็นสิ่งสำคัญควรจะเอางบการเงินมาดูบ่อยๆนะคะ ดูเรื่อง เค พี ไอ ต่างๆ ดูเรื่องเปอร์เซ็นต์อัตราต้นทุน อัตราเรื่องของค่าใช้จ่ายต่อยอดขาย หรือว่าดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยจ่ายต่างๆ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เราต้องมีความระมัดระวังในการที่จะวิเคราะห์งบการเงินนะคะ เช่นลูกหนี้การค้าเจ้าหนี้การค้านะคะบางทีเราเห็นว่าในงบเราเนี่ยค่ะโหมีสต็อกสินค้าคงเหลือเยอะมาก มีลูกหนี้เจ้าหนี้เหลือเยอะมากนะคะ อันนี้เราก็ต้องดูว่ามันผิดปกติหรือเปล่า มันสัมพันธ์กับธุรกิจเราหรือเปล่านะคะ เพราะบางทีเนี่ยค่ะเราทำงานในหน้างานการขายนะคะบริหารงานการขายให้ยอดขายเติบโต แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มาโฟกัสเรื่องของตัวลูกหนี้เจ้าหนี้ที่เราเก็บเงินได้ไหมนะคะ หรือว่าสต็อกสินค้าคงเหลืออยู่ครบถ้วนหรือเปล่านะคะอาจจะมีการ loss ในระบบโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ อีกอันนึงค่ะที่จะต้องมีการ control คือเรื่องของการตั้ง เค พี ไอ ในการทำงานนะคะพนักงานทุกคนเราต้องมีการตั้ง เค พี ไอ ว่าจะเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์การทำงาน เปอร์เซ็นต์การสูญเสียต่างๆ หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดในการทำงานนะคะ พวกนี้เราสามารถที่จะเอามาตั้งเป็น เค พี ไอ ให้พนักงานเพื่อจะดูเรื่องของการควบคุมภายในได้เช่นเดียวกันนะคะค่ะทั้งหมดเนี่ยค่ะพี่เก่งก็อยากจะแชร์กับพวกเรานะคะ เพราะว่าในเรื่องของการทุจริตการยักยอกการโกงกันค่ะมีให้เราเห็นเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นสิ่งนึงที่เราควรจะดูตัวอย่างแล้วก็เป็นเคสให้เราได้เอามาปฏิบัติแล้วก็มาวางระบบการควบคุมภายในของเราให้ดีเช่นเดียวกันนะคะค่ะพี่เก่งก็ก่อนจบคลิปนี้นะคะพี่เก่งฝาก service ของพี่เก่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวางระบบบัญชีนะคะ งานทำบัญชีงานสอบบัญชีงานวางแผนภาษีรวมถึงเรื่องพนักงาน outsource ด้วยนะคะ เก่งก็ขอฝาก service ของพี่เก่งด้วยนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ